ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีหญิงสาวรูปงามนามว่านางรำพึง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ นางมีสามีเป็นถึงพระราชโอรสจากเมืองอื่น แต่ชีวิตอันแสนสุขนี้ต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เมื่อนางถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ และถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็น ก่อนที่ไฟจะโหมไหม้ร่าง นางรำพึงได้ร้องขอความช่วยเหลือ และวิงวอนต่อเทวดาให้ช่วยชีวิตนาง แต่มีเพียงมนต์ดำเท่านั้นที่ตอบรับคำอธิษฐานนั้น ในวินาทีที่ไฟเริ่มเผาผลาญ ดวงจิตของนางรำพึงก็หลุดลอยออกมาจากร่าง ทิ้งไว้เพียงไส้และอวัยวะภายในที่ลอยละลิ้วไปในอากาศ พร้อมกับมนต์ดำที่ตามรักษาชีวิตเอาไว้ แต่แลกมาด้วยคำสาปชั่วนิรันดร์ นางรำพึงผู้เคราะห์ร้ายจึงกลายเป็นกระสือ ต้องลอยออกจากร่างในยามค่ำคืน มีเพียงหัวและเครื่องในที่เรืองแสงสีเขียวอ่อนๆ คอยแสวงหาสิ่งปฏิกูล หรือเลือดสดๆ เพื่อประทังชีวิต และที่น่ากลัวที่สุด คือการตามล่าหญิงที่ตั้งครรภ์เพื่อกินทารกในครรภ์ ผู้คนในหมู่บ้านต่างหวาดผวา ยามค่ำคืน พวกเขาจะขึงผ้าขาวบางไว้ใต้ถุนบ้าน และคอยจุดตะเกียงส่องดูแสงประหลาดที่ลอยไปมา หากใครพบเห็นแสงนั้น พวกเขาจะต้องรีบหลบซ่อน และภาวนาไม่ให้กระสือเข้ามาใกล้ เพราะหากกระสือเข้าใกล้ จะได้กลิ่นสาบ และรู้ว่ามีมนุษย์อยู่ใกล้ๆ ตำนานเล่าว่า ร่างที่ไร้วิญญาณของนางรำพึง จะซ่อนอยู่ในบ้านอย่างเงียบเชียบ หากมีใครพบร่างที่ถูกทิ้งไว้ และทำลายมัน ดวงจิตของกระสือที่ล่องลอยอยู่ก็จะดับสิ้นลงทันที ทำให้กระสือต้องคอยวนเวียนกลับมาหา และเข้าสวมร่างก่อนรุ่งสางทุกวัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ตำนานกระสือก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราขนลุกได้เสมอ เรื่องราวนี้สะท้อนความเชื่อและความหวาดกลัวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติในอดีตได้อย่างดี แล้วเพื่อนๆ เคยเจอกระสือไหมคะ หรือเคยได้ยินตำนานกระสือในฉบับอื่นๆ บ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ครับ